วันนี้เราจะมาลองหาเลขออกซิเดชันของธาตุ ต่างๆดูนะคะ จะมีตัวอย่างให้ แปด ตัวอย่างนะคะทำเสร็จแล้วเราค่อยไปทำแบบฝึกหัดที่หนึ่ง คำสั่งก็คือจงหาเลขออกซิเดชันของธาตุซัลเฟอร์ที่อยู่ในกรดซัลฟูริกนะคะ ทีนี้วิธีทำทำยังไง โจทย์สั่งให้หาเลขออกซิเดชันของธาตุตัวไหน เราต้องให้ธาตุตัวนั้นอยู่เฉยๆนะคะ เราต้องไม่รู้ว่าธาตุตัวนี้มีเลขออกซิเดชันเท่าไหร่ แต่เราต้องรู้เลขออกซิเดชันของธาตุที่อยู่ข้างๆทุกตัวนะคะ กรณีนี้ก็คือไฮโดรเจนกับออกซิเจนเราต้องรู้ ไฮโดรเจนเราเรียนมาแล้วไฮโดรเจนอยู่หมู่หนึ่ง ดังนั้นเลขออกซิเดชันของไฮโดรเจนก็คือบวกหนึ่ง ส่วนออกซิเจนอยู่หมู่หก เลขออกซิเดชันจะเป็นลบสอง นะคะ ท่องเอาไว้เลย ไฮโดรเจนบวกหนึ่ง ออกซิเจนลบสอง อ่ะ แล้วเราลองมาหา ดูกันนะคะ วิธีการทำตาม step ต่อไปนี้ ไฮโดรเจนนะคะกรดซัลฟูริกเนี่ยมันมีไฮโดรเจนอยู่สองอะตอม แล้วก็เขียนสองไฮโดรเจน บวกกับหนึ่งซัลเฟอร์ บวกธาตุออกซิเจนสี่อะตอมนะคะ ทั้งหมดนี้เลขออกซิเดชันรวมกันแล้วจะต้องเท่ากับศูนย์นะคะ เพราะอยู่เป็นโมเลกุล เมื่อเอาเลขออกซิเดชันแล้วก็คูณจำนวนอะตอมของแต่ละธาตุมารวมกันแล้วเนี่ย เลขออกซิเดชันจะต้องหักลบกันแล้วเหลือศูนย์นะคะ อ่ะ เรามาลองคิด ไฮโดรเจนเลขออกซิเดชันคือบวกหนึ่ง ดังนั้นเราก็ต้องเอาสองคูณหนึ่งนะคะ บวกด้วยของซัลเฟอร์เรากำลังจะหาก็คาเอาไว้ บวกด้วยสี่คูณด้วยลบสองนะคะ สี่คูณลบสอง เพราะหนึ่งอะตอมมีเลขออกซิเดชันเท่ากับลบสอง มาสี่อะตอมก็จะกลายเป็นลบแปดนั่นเองอ่ะทั้งหมดรวมกันได้ศูนย์เหมือนเดิม สองคูณหนึ่งได้สอง บวกซัลเฟอร์นะคะ บวกสี่คูณลบสองได้ลบแปด ดังนั้นเราก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บเอาไว้ให้ด้วย อ่ะถอดสมการเหลือซัลเฟอร์แล้วค่ะ เหลือซัลเฟอร์นะคะ ลบแปดย้ายข้างมาฝั่งนี้กลายเป็นบวกแปด สองย้ายมาลบออกก็กลายเป็นลบสอง ซัลเฟอร์ก็จะได้บวกหกนะคะคำตอบก็คือหก แต่ถ้าเราได้คำตอบเป็นเลขจำนวนเต็มบวกแบบนี้ เวลาตอบเราก็ต้องใส่เครื่องหมายให้เห็นชัดเจนด้วยนะคะว่าคือบวกหกอ่ะ นะคะก็ได้แล้วซัลเฟอร์คือบวกหกเราก็ลองเช็คดูง่ายๆก็ได้สองคูณบวกหนึ่งได้ อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีปากกานะคะจะได้ไม่สับสนเนาะ อ่ะวิธีเช็ค สองคูณบวกหนึ่งได้บวกสองแล้วก็ทดไว้ข้างล่างซัลเฟอร์อ่ะบวกหก ออกซิเจนสี่คูณลบสองได้ลบแปด สองบวกหกได้แปด แปดลบแปดเหลือศูนย์ถูกต้องนะคะต่อไปดูตัวอย่างที่สองค่ะ ตัวอย่างที่ สอง จงหาเลขออกซิเดชันของแมงกานีสนะคะใน เอ็ม เอ็น สอง โอ สาม เราก็ต้องให้แมงกานีสอยู่เฉยๆ ออกซิเจน ต้องคล่องแล้วนะคะ ออกซิเจนน่ะคือลบสอง หลังจากนั้นมาแสดงวิธีทำนะคะ ก็ แมงกานีสมี สอง อะตอมก็ สอง เอ็ม เอ็น นะคะ บวกออกซิเจน สาม อะตอม สาม ออกซิเจน แล้วก็ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะต้องเป็น ศูนย์ นะคะ อ่ะ สอง เอ็ม เอ็น แล้วก็ สอง คูณ เอ็ม เอ็น แล้วก็ติดไว้แบบนี้ก่อน เพราะเรากำลังจะหา สาม คูณออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนคือลบสอง ก็เท่ากับ สาม คูณลบสอง ทั้งหมดเท่ากับ ศูนย์ อ่ะ สอง เอ็ม เอ็น บวก สาม คูณลบสอง ได้ลบหก เท่ากับ ศูนย์ ลากมาเรื่อยๆ อ่ะ ย้ายลบหกไปฝั่งนู้นซะ ก็จะเหลือ สอง เอ็ม เอ็น ได้บวกหก เรากำลังจะหาเลขออกซิเดชันของแมงกานีส สองคูณอยู่ก็ย้ายไปหารบวกหกหารสองก็ได้บวก สาม นะคะ อ่ะ แต่ถ้าคนที่คล่องแล้ว เราก็ต่อไปเวลาหาเนี่ย เราก็จะหาง่ายๆแบบนี้รวบลัดไปเลยนะคะ อ่ะ นี่คือเดี๋ยวมาดูวิธีคิดแบบรวบลัดนะ อ่ะ แมงกานีสอยู่เฉยๆ สามคูณลบสองได้ลบหกนะคะ ทดไว้ข้างล่าง แมงกานีสห้อยสองตัวเนี้ย นะคะ จะต้อง ทั้งก้อนเนี่ยจะต้องบวกหก เพื่อให้บวกหกกับลบหกกลายเป็นศูนย์ บวกหกแต่แมงกานีสมีสองอะตอม ก็เอาสองหารหกก็จะกลายเป็นบวก สาม ดังนั้นเลขออกซิเดชันเราจะเขียนไว้ข้างบนแบบนี้นะคะ สามคูณสองได้หก สามคูณลบสองได้ลบหก เห็นไหมคะ คำตอบคือบวก สาม คำตอบมาเท่ากันเป๊ะ แต่คิด ใช้เวลาต่างกันนะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่สามค่ะ ให้หาเลขออกซิเดชันของโครเมียมในโครเมต ทู ไอออน ถ้าเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้คือมีประจุติดมาด้วยก็ไม่ต้องกังวล นะคะ หมายความว่าเลขออกซิเดชันของไอออนนี้ทั้งก้อนเนี่ยบวกลบกันแล้วให้ติดเอาไว้ลบสอง ก็คือรวมกันแล้วจะต้องได้ลบสองนั่นเอง อ่ะ โครเมียมหนึ่งอะตอมบวกกับออกซิเจนสี่อะตอม รวมกันแล้วต้องได้ลบสอง ออกซิเจนเลขออกซิเดชันคือลบสองนะคะ เราก็เขียนเอาไว้ตรงนี้ก็ได้คือลบสอง เรากำลังจะหาของโครเมียม อ่ะ โครเมียมอยู่เฉยๆ ก็สี่คูณลบสองเท่ากับ ลบสอง ลบสองตัวนี้คือตัวนี้นะคะ ลากลงมาโครเมียม สี่คูณลบสองได้ลบแปด รวมกันแล้วต้องได้ลบสอง เอาโครเมียมอยู่เฉยๆ ลบสองดึงลงมา ลบแปดย้ายมาก็กลายเป็นบวกแปด ดังนั้นเลขออกซิเดชันของโครเมียมก็จะเป็นบวกหก นะคะอ่าเราลองมาเช็คดูง่ายๆตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ อ่าดูนะคะ สี่คูณลบสองทดไว้ข้างล่างได้ลบแปด โจทย์สั่งถ้าไม่ได้สั่งให้ติดเอาไว้ลบสองตรงนี้ถ้าไม่มีเครื่องหมายลบสองตรงนี้ โครเมียมจะบวกแปดทันที แต่เขาให้ติดเอาไว้ตรงนี้ลบสองดังนั้นโครเมียมจึงบวกได้แค่หกนะคะบวกหก ลบแปดก็จะเหลือลบสองตามที่โจทย์สั่งเอาไว้ตรงนี้ดังนั้นเลขออกซิเดชันของโครเมียมคือบวกหกเห็นไหมคะง่ายมากต่อไปข้อที่สี่ จงหาเลขออกซิเดชันของ เอส เอ็น นะคะ ดีบุกนะคะ เราก็ให้ เอส เอ็น อยู่เฉยๆค่ะทุกคน โซเดียมอยู่หมู่หนึ่งดังนั้นเลขออกซิเดชันของโซเดียมจะเป็นบวกหนึ่ง ออกซิเจนลบสองเหมือนเดิมอ่าแล้วก็ลากลงมานะคะโซเดียมก็จะกลายเป็น สอง เอ็น เอ นะคะ สองอะตอมแล้วก็ เอส เอ็น แล้วก็สามออกซิเจนทั้งหมดรวมกันได้ศูนย์ อ่าโซเดียมอยู่หมู่หนึ่งประจุบวกหนึ่งก็คือสองคูณหนึ่งนะคะบวก เอส เอ็น บวกด้วยสามคูณลบสองนะคะเลขออกซิเดชันของออกซิเจนคือลบสองทั้งหมดรวมกันต้องได้ศูนย์ สองคูณหนึ่งได้สอง บวก เอส เอ็น บวกสามคูณลบสองได้ลบหกทั้งหมดเท่ากับศูนย์ เอส เอ็น อยู่เฉยๆลบหก กับบวกสองก็จะเหลือลบสี่ถูกไหมคะอ่า เอส เอ็น อยู่เฉยๆลบสี่ ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ก็กลายเป็นบวกสี่นี่คือคำตอบ อ่าเรามาลองเช็คที่ตรงนี้อีกเหมือนเดิม นะคะ โซเดียมสองคูณบวกหนึ่งได้บวกสองการทดจะทดไว้ข้างล่างนะคะ เอส เอ็น ข้ามไปก่อนออกซิเจนสามคูณลบสองได้ลบหก จะเห็นว่าบวกสองตรงนี้ลบหกนะคะยังขาดอีกบวกสี่ถูกไหมคะดังนั้น เอส เอ็น ก็จึงเป็นบวกสี่อ่ะแล้วก็มาเขียนไว้ข้างบนสองบวกสี่ได้หก หกลบหกเหลือศูนย์เห็นไหมคะอ่าตรงกันนะคะ ต่อไปข้อห้าจงหาเลขออกซิเดชันของเหล็กหรือไอออนนะคะ อ่าพอมาเจอแบบนี้ ทั้งหมดบวกลบคูณหารกันแล้วต้องได้ลบสี่ อ่าเราก็เขียนตรงนี้ก่อน เหล็ก บวกไซยาไนด์ เอ่อกรณีนี้ ซี เอ็น นะคะ ซี เอ็น ถ้ามาอยู่ติดกันก็จะมีประจุลบหนึ่งอันนี้ต้องจำนะคะเราเรียกว่าไซยาไนด์เราไม่ต้องไปแยกให้เป็นคาร์บอนกับไนโตรเจนถ้าแยกคาร์บอนกับไนโตรเจนเนี่ยมันจะวุ่นวายมากเพราะเราไม่รู้ว่า คาร์บอนจะบวกสี่หรือลบสี่ไนโตรเจนจะบวกห้าหรือลบสามนะคะอ่ะพอคาร์บอนบวกสี่เข้ามาอยู่กับไนโตรเจนเนี่ยนะคะไนโตรเจนหักบวกลบกลบหนี้กันแล้วนะคะไซยาไนด์ ซี เอ็น เนี่ยก็จะมีประจุลบหนึ่งให้จำอย่างนี้แล้วมันจะง่ายขึ้นชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะนะคะไซยาไนด์ลบหนึ่งนะคะ เราก็เขียนเอาไว้ข้างบนเลยลบหนึ่งเหล็กเรายังไม่รู้เรากำลังจะหา อ่านะคะขอเปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึง เหล็ก บวกไซยาไนด์ไซยาไนด์วงเล็บห้อยหกก็หก ซี เอ็น อ่าเดี๋ยวขอลบนิดนึงเนาะ ดูยังลบอยู่ไหนนะโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ไม่ใช่ พลาดแล้วอ่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วยกเลิกก่อน อ่ะ นะคะขอเปลี่ยนสีตรงนี้ หกไซยาไนด์ นะคะหก ซี เอ็น ขออภัยนะมันเขียน มันลบยากเพราะกลัวไปกดปุ่มโดนแล้วมันหยุดวิดีโอนะคะ หกไซยาไนด์หรือไซยาไนด์หกชุด นะคะบวกกันแล้วต้องได้ลบสี่เหล็กเราไม่รู้อ่ะไซยาไนด์ก็คือลบหนึ่งก็หกคูณลบหนึ่งใส่วงเล็บให้เรียบร้อยต้องได้ลบสี่ ก็เหล็กบวกหกคูณลบหนึ่งได้ลบหกนะคะเท่ากับลบสี่อ่ะทำยังไง เหล็กอยู่เฉยๆลบหกย้ายมาก็กลายเป็นบวกหกลบสี่ดึงลงมาลบหกย้ายมาบวกหกนะคะดังนั้นเหล็กก็จะเป็น บวกสองนะคะคำตอบก็คือบวกสองนั่นเองอ่ะ พอเรามาเช็คตรงนี้ดูก็ได้นะคะเราลองมาเช็คตรงนี้ดูว่าคำตอบของเราถูกต้องไหมอ่ะ ไซยาไนด์ประจุลบหนึ่งลบหนึ่งคูณหกได้ลบหก ถ้าไม่โดนสั่งให้ลบสี่ไว้ตรงนี้เหล็กจะบวกหกได้เลยก็จะหักล้างกลายเป็นศูนย์แต่กรณีนี้เขาต้องการให้หักล้างกันแล้วเหลือลบสี่ดังนั้นเหล็กก็จึงบวกได้แค่สองบวกสองเจอลบหกก็เหลือลบสี่นะคะคำตอบคือบวกสองก็จะตรงกันพอดีเห็นไหมคะ ต่อไปข้อหกค่ะทุกคนจงหาเลขออกซิเดชันของแมงกานีสในโพแทสเซียมเปอร์แมงกานีตนะคะแมงกานีสก็อยู่เฉยๆนะคะวิธีคิด อ่า โพแทสเซียมอยู่หมู่หนึ่งเราก็ใส่ไว้ตรงนี้ก่อนบวกหนึ่งออกซิเจนลบสองนะคะอ่า ต่อไปแสดงวิธีคิดก็โพแทสเซียมนะคะบวกแมงกานีสบวกสี่ออกซิเจนทั้งหมดรวมกันต้องได้ศูนย์เพราะเขาไม่มีประจุมาบังคับเรา โพแทสเซียมก็หนึ่งบวกแมงกานีสบวกสี่คูณลบสอง นะคะได้ศูนย์ ก็หนึ่งบวกแมงกานีสบวกสี่คูณลบสองได้ลบแปดนะคะรวมกันแล้วต้องได้ศูนย์ อ่ะ หนึ่งกับลบแปดก็กลายเป็นแมงกานีส เท่าไหร่คะ อ่าถ้ากลัวงงนะคะหนึ่งบวกกับลบแปดก็จะเหลือลบเจ็ดนะคะอ่าแมงกานีส ลบเจ็ด เท่ากับศูนย์ อ่าแมงกานีสอยู่เฉยๆย้ายลบเจ็ดมาก็จะกลายเป็นบวกเจ็ดนะคะอ่าเรามาลองคิดตรงนี้ดูเหมือนเดิม โพแทสเซียมบวกหนึ่งบวกหนึ่งมีแค่หนึ่งอะตอมทดลงมาบวกหนึ่งแมงกานีสอยู่เฉยๆสี่คูณลบสองได้ลบแปดเห็นไหมคะแมงกานีสก็บวกเจ็ดมันก็จะโป๊ะเชะพอดี บวกหนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดลบแปดได้ศูนย์เห็นไหมคะถ้าคนที่คล่องแล้วเนี่ยใช้วิธีคิดตรงเนี้ยแป๊บเดียวคำตอบก็มาแล้ว นะคะต่อไปข้อเจ็ด จงหาเลขออกซิเดชันของเหล็กนะคะใน เค สอง เอฟ อี โอ สี่ โพแทสเซียมอยู่หมู่หนึ่งประจุบวกหนึ่งถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็ย้อนกลับไปดูที่คลิปแรกเลยที่ครูสอนเอาไว้อะนะว่าโลหะหมู่หนึ่งเลขออกซิเดชันบวกหนึ่งนะหมู่สองก็บวกสองนะนะคะออกซิเจนอยู่หมู่หกเลขออกซิเดชันลบสอง นะคะ วิธีคิดก็ สอง เค บวกเหล็กบวกสี่ออกซิเจนรวมกันแล้วต้องได้ศูนย์ สอง เค เค คือบวกหนึ่งก็สองคูณหนึ่งนะคะบวกเหล็ก บวก สี่คูณลบสอง สี่คูณลบสองทั้งหมดต้องได้ศูนย์นะคะสองคูณหนึ่งได้สอง สองบวกเหล็กบวก สี่คูณลบสองได้ลบแปดนะคะอ่ะ สองบวกกับลบแปดนะคะ เหล็กอยู่เฉยๆถ้าใครกลัวบวกลบผิดเนี่ยเราก็ยังไม่ต้องไปบวกไปลบมันก็ได้ลบแปดเราย้ายมาอยู่ฝั่งนี้มันก็จะกลายเป็นบวกแปด สองบวกสองย้ายมาก็ลบสองนะคะก็จะกลายเป็นเหล็กเท่ากับบวกหกนั่นเองแปดลบสองได้หกนะคะก็คือบวกหก อ่ามาเช็คตรงนี้เหมือนเดิมค่ะทุกคน โพแทสเซียมนะคะ บวกหนึ่งคูณสองได้บวกสองเหล็กอยู่เฉยๆสี่คูณลบสองได้ลบแปดดังนั้นเหล็กขาดเท่าไหร่คะขาดบวกหกนั่นเอง อ่า ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน นะคะจงหาเลขออกซิเดชันของโซเดียมเหมือนเดิม โซเดียมมีสองอะตอม บวกซัลเฟอร์ได้ศูนย์โซเดียมอยู่หมู่หนึ่งอ่าเอ้ยโทษทีเราต้องสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าธาตุตัวเนี้ยที่โจทย์ให้หาอยู่หมู่อะไรอ่าซัลเฟอร์ซัลเฟอร์อยู่หมู่หกนะคะประจุคือลบ สองอ่า ก็ สอง เอ็น เอ บวก ซัลเฟอร์ก็คือลบสองต้องได้ศูนย์ สอง เอ็น เอ ดึงลงมาลบสองย้ายมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นบวกสอง เราจะหาเลขออกซิเดชันของโซเดียมอะตอมเดียวเลขสองคูณอยู่ก็ย้ายมาหาร ก็จะกลายเป็นสองหารสองนะคะก็จะได้เป็นบวกหนึ่งนั่นเองอ่า เห็นไหมคะเราลองมาเช็คดูตรงนี้ นี่ ซัลเฟอร์ลบสองนะคะมันไม่มีตัวให้คูณก็ดึงมาแค่ลบสอง เอ็น เอ สองเนี่ยทั้งก้อนต้องบวกสอง นะคะถึงจะหักล้างกันแล้วเป็นศูนย์แต่บวกสองเนี่ยโซเดียมมันมีเลขสองห้อยต้องเอาสองมาหารสองหารสองก็ได้บวกหนึ่งนะคะ ต่อไปเห็นไหมคะคำตอบก็จะตรงกันพอดีดังนั้นเสร็จจากตัวอย่างตรงนี้แปดข้อแล้วก็ลงมือทดลองทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ